ใครจะมาเที่ยวเชียงรายต้องห้ามพลาดร้านนี้ อาหารเหนือสูตรต้นตำรับแท้ๆที่คนเมืองแนะนำให้มาลอง ที่ร้านตะวันวาเจียงไฮ้ที่นี่ถือเป็นตัวท็อปของเชียงรายเลย ใครจะมาแนะนำให้จองโต๊ะก่อนมานะ
ถึงที่นี่ร้านตะวันวาเจียงฮายเข้ามาแล้วได้กลิ่นอายเมืองเหนือจริงๆครับ
กับร้านอาหารเหนือตี้หื้อฟีลเหมือนได้มากิ๋นข้าวบ้านอุ้ย พร้อมกับบรรยากาศและก๋านตกแต่งสไตล์ล้านนา บอกเลยว่าเหมาะแต๊ๆครับ
จะบอกว่าทุกเมนูตี้เปิ้นเยียะเนี่ย เปิ้นเยียะด้วยความใส่ใจ๋ ผักเปิ้นก็ปลูกเองเด้อ รวมถึงตอนนี้ในร้านนะครับ เขาเยียะโซนใหม่นะครับ เป็นโซนห้องแอร์นะครับ เหมาะสำหรับการจัดสัมมนาหรือจัดประชุม
ไปดูบรรยากาศของร้านครับ ว่าร้านนี้น่าไปขนาดไหน เปิ้นก็มีมุมถ่ายรูปมากมายเอาไว้เช็คอินนะครับ
ซึ่งที่นี่เขามีคอนเซปต์ว่าอาหารเหนือดั้งเดิมและอาหารภาคกลางรสเด็ด อีกหนึ่งอย่างที่จะพลาดไม่ได้เลยคืออ่องปูครับ อ่องปูที่เนี่ยของเขาอ่ะมันเน้นๆ หรือจะเป็นสามชั้นหนาๆ คั่วพริกเกลือ ซดน้ำนัวๆ กับแกงตูนปลาคังกุ้งฝอย ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศและความเป็นอาหารพื้นเมืองแท้ๆ จะบอกว่าเซตเดียวแทบกินไม่หมดครับ เลยพามาเดินเล่นโซนใหม่ที่เปิดด้านบนครับ
ชิลสุดๆ นอกจากนี้ที่ร้านเขามีดนตรีสดที่เล่นตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มด้วย
อาหารดีๆ กับบรรยากาศแบบนี้พร้อมดนตรีสดเนี่ยคือที่สุดจริงๆครับ ใครจะมาแนะนำให้รีบจองนะ ตะวันวาเจียงฮาย